น้องก็เลยถามคุณลุงนักข่าวว่า อันมีโรงพยาบาลไหนของที่ว่าเปิ่นฮับอันซื้ออวัยวะซื้อไตอะหยังตังไหนนะก็อยากจะขายแบบว่า ถ้าเฮาเป็นอย่างตอนนี้ไปกับ11คนนี่จะอยู่จะได้เนี่ยเนาะ ก็เลยว่าเฮาขายส่วนใดส่วนหนึ่งไปอย่างน้อยเฮาก็มีชีวิตที่ว่ายังดูแลเขาได้นะ
แล้ว แล้วตอนเนี้ยมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือทั้งกำนันทั้งผู้นำท้องถิ่นเปิ้นเข้ามาช่วยเหลือนะยังคิดจะขายอยู่ก่อ
ก็ว่า น้องถ้าว่าอันนี้เปิ้นก็บ่ได้แนะนำที่ว่าจะข้างนอกไปขายเปิ้นก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าจะได้มี ส่วนอะหยังมาช่วยก็ อันนี้กันไปนะเจ้าเปิ้นก็ว่าแต่เปิ้นบ่ได้แนะนำว่า ไปขายโรงพยาบาลไหนที่ไหนฮับอย่างที่เปิ้นก็บ่ได้บอกเฮาแต่เฮาแค่ปรึกษาเปิ้นก็ อยากป
ไปปรึกษาใครก็จะ
รึกษาคุณลุงสุรคิดเจ้า
อ๋อนึกว่าไปปรึกษาทางโรงพยาบาล
หรือนักข่าวเจ้า คือเปิ้นถามตั้งโรงพยาบาลเฮ้อเจ้าว่ามีโรงพยาบาลไหนของอีเจ้าน้องก็บ่ฮู้ไปปรึกษาไหนเจ้า
เหตุใดก็เจ้าถึงหมายถึงคิดตีจะขายไตนี่จ้ะ
คือแบบมันบ่มีอะหยังที่แบบว่าน้องจะเอาไปจำนำเอามาเป็นเงินเป็นอะหยังที่ว่าจะจุนเจือครอบครัวได้อะเจ้าเนี่ยจะได้ดีอะเนาะ จะหอบกัน11ชีวิตกลับบ้านไปอยู่บ้านนอกตอนนี้ก็ไปบ่ได้อะเจ้า
บ้านเดิมอยู่ไหนนะเจ้า
อยู่พะเยาเจ้าบ้านแฟนอยู่จังหวัดเลยเจ้า แต่ว่า จะไปที่พะเยานี่ก่อนนะคะเพราะว่า บ้านอยู่พะเยานี่แต่ ยังไปบ่ได้เที่ยเจ้า ส่วนนี้ก็ มันหลายอย่างเจ้า ถ้าเราไปนี่สิต้องให้ดูอย่างเงี้ยนะแล้วเขาจะไปทำงานคิดว่าสองคนจะเซ้งร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาไปทำงานบ่ดีกะก็ปรึกษากับแฟนเขาจะเนี่ยจะได้ก็เลยปรึกษาพ่อบอกว่าจะได้ก็อดทนเอาลูกของมาเตี่ยต้องให้กับโควิดหนักเองหรอกพอดีพ่อทำงานอยู่ชลบุรีหรอก พ่อก็ว่าของมาเตี่ยอดเอาก่อน นี่อย่างอันนี้พ่อเขาก็คือจะช่วยเหลือมาคือลูกของหลานซื้อก็เข้า500 1,000อย่างเงี้ยดอก เวลาแกมีก็จะโอนตังมาให้เป็นการเข้าหลานบอกว่าถ้าจะได้ก็เข้าไปพอ
พออีกอย่าง ถ้าสมมุติมันใกล้ถนนปุ๊บตัวสามารถขายก๋วยเตี๋ยวได้เลยกลางวันนี่เนี่ยน่าจะเป็นตรงนั้นอ่ะ
ไหนอะเจ้า คนว่าแต่ก่อนคนเฮือขอเจ้าแล้วที่นี่เรา
อ๋อแล้ว
ว่า
มันอย่างน้อยมันบรรเทาตัวนี้
เจ้า เจ้า เจ้า
นี่มันก็หลายวัน
ว่าคนเฮืออยู่ฟรีคนบอกว่าคิดได้อย่างที่ใจกันนั่นทำมาแล้ว
ลองไปดูว่าหลังที่สองพ่อก็ไปตีมือ แต่นี่พยายามกู้กองทุนมาให้แล้วนะกองทุนภาษาสามของมี
กำนันไปก่อนนะเจ้า
แล้ว นั่นน่ะก็เอาตัวให้อบต
บรรเทาไปได้ส่วนหนึ่งเนาะ
ใช่
เดี๋ยวมีอย่างเดียวก็จะมาเข้ามาหาแหมครับ
เจ้า
อย่างนี้ ได้ช่วยเหลืออย่างนะ
ให้
เนี่ยตรงใจเนี่ยคือคนเป็น
กำนัน
ใช่ตอนนั้นเขามาช่วย จ่ายแบบนี้เยอะครับ ชาวบ้านก็คิดอยู่5 เดือนชาวบ้าน 5 เดือนไม่ได้จ่ายเขานอกจาก ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนก็เยอะเพราะว่ากินกันมีสมาชิกกัน11
ใหญ่
คน
11 คน
11 คนทั้งบ้านกาวันหนึ่งกาตกวันละ400-500เลยนะครับเนาะรายจ่ายมันเยอะครับ
พอแต่น้อยผมดู แต่น้อยไหนจะนุ่มจะอย่าง
สมาชิกมีเยอะ ผมก็เลยเอาสตางค์เพื่อสัก2,000ครับ
แต่
ครับ
เดี๋ยวขยับไป
นั่นเนี่ย
เยอะ
ก็ดี
กำนันมอบให้กำนันมอบให้
เบื้องต้นก่อนครับเพราะว่ากว่าจะได้เงินเนาะใช้เวลาเหมือน
พมจ.เข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้นใช่ไหมคะ
ค่ะในเบื้องต้นค่ะเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนนะคะ หน่วยงานสังกัดกระทรวง พัฒนาสังคมจังหวัดแพร่มีอยู่3หน่วยนะคะก็มีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ก็จะให้การช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวกรณีฉุกเฉิน 2,000 บาท แล้วก็ บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดแพร่กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะให้การสงเคราะห์เป็นเงินสงเคราะห์ เด็กในครอบครัวจำนวน 3,000 บาทและก็ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดแพร่ สังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการให้การสงเคราะห์เป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยจำนวน 2,000 บาทค่ะรวมทั้ง3หน่วยงาน เป็นเงิน 7,000 บาทค่ะในเบื้องต้นค่ะ
อันนี้เข้ามาสงเคราะห์ในกรณีไหนคะ
ประสบความเดือดร้อนค่ะในเบื้องต้นค่ะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นในภาวะวิกฤต
เกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรคะ
ช่วงที่โควิดค่ะ
อ๋อแล้วจะมีอนาคตนี่จะมีอะไรที่ว่าจะเข้ามาช่วยได้อีกไหมคะ
อ๋อในระยะยาวใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็ต้องดูว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาสามารถประกอบอาชีพเข้าสู่ภาวะปกติหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะได้หาแนวทาง
อาจจะประสานหน่วยงาน
ประสานหน่วยงานเอกชนองค์กรอื่นๆมาให้การช่วยเหลือค่ะถ้ายังไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ค่ะและในเบื้องต้นก็ได้ไปขอรับ สิ่ง เครื่องอุปโภคบริโภคจากมูลนิธิร่วมใจจังหวัดแพร่ซึ่งก็ได้ ให้ข้าวสารอาหารแห้งมาบรรเทาความเดือดร้อนด้วยค่ะ1ชุดค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ ทางพมจ.เปิ้นเข้ามาช่วยเหลือนะ มีความรู้สึกเป็นจะได้พร้อมเจ้า
ก็
รู้สึกดีใจเจ้า
ดีใจมากเลยครับที่
ดีใจเจ้า
ทางการเข้ามาช่วย
ที่ทางการเข้ามาช่วยเจ้า
ก็
เพราะว่า
เดือดร้อนมากครับช่วงนี้
เขาก็เดือดร้อนมากเจ้า
ขายของก็ไม่ได้
ขายของบ่ได้เจ้า
ขายถึงวันที่ขายอย่างนะเจ้า
ขายก๋วยเตี๋ยวแซ่บเจ้า
ขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแซ่
ก๋วยเตี๋ยวแช่มอยู่ตรงไหนนะเจ้า
อยู่หน้าอีซูครับหน้าไทยสมุทร
หน้าไทยสมุทรตรงข้ามศูนย์อีซูซุ
อ๋อแต่มีข่าวมีไทม์ไลน์ของผู้ป่วย
มีไทม์ไลน์ครับ
เจ้า
ติดเชื้อโควิดมานั่งกินนั่นเจ้าก็เจ้าได้รับผลกระทบตรงนี้เจ้าก็เจ้า
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
เจ้า
อ๋อ
คือก็หยุดไป 14 วันแล้วเจ้า
แต่คือ มันรับผลกระทบมาต่อเนื่องเกือบปีแล้วครับผมก็คือมันก็โดนมาตลอด
จะ จะ
มาช่วงมกราก็โดน มันก็ประคับประคองมาเรื่อยๆครับแต่มารอบนี้หนักมาก
จะ
แต่มารอบนี้คือ
หนัก
สู้ไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ
ขายของก็ขายไม่ได้
แต่สถานที่นี้เขาก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเจ้าก็เจ้า
เจ้า
เรียบร้อยหมด
ทางลาดนี่นะทางอุปกรณ์
ครับ เรียบร้อยหมด
โอเคจ้ะ อย่างทุกอย่างก็คงจะคลี่คลายไปนะเจ้าเนาะ จ้ะขอบคุณเจ้า
คือ ปีประคองกันเป็นหมู่บ้านในหมู่บ้าน ของหมู่7ของที่ผมดูแลนะครับก็เปิ้นได้รับความเดือดร้อนโดยที่เปิ้น พิษโควิดเปิ้นก็ขายของขาย อาหารขายก๋วยเตี๋ยวที่หน้า ไทยสมุทรนะครับ การขายก็ มีคนมากินน้อยลงเพราะว่าโควิดเขาออกบ้านครับ แล้วก็ปกติที่จะขายมาคืน ร้านอาหารร้านเหล้าอย่างเนี้ยเขาออกเขาไปกินแล้วเขาออกมากินข้าวกับ ตรงนี้เขาปิดกับบ่มีรายได้บ่มีรายได้เข้า แต่ทำให้เดือดร้อนสมาชิกในหมู่ใน บ้านเนี่ยก็มี11คน สมาชิก ก็คือต้องมีการใช้จ่ายการกินการลูกการหลานการนมเขาก็ต้องใช้จ่ายเดือนวันหนึ่งก็400-500เป็นอย่างต่ำครับ11คนเลยครับ เช้ากลางวันมาแรงนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ ตอนนี้ก็ภาวะเศรษฐกิจเนาะ
จ้ะ
เปิ่นก็ขายของบ่ได้เปิ่นก็เลยไปประกาศอยากขายไต ที่โรงพยาบาลไหนที่เขาห้าม เขาก็ได้รู้ว่าเขาประกาศขายไตก็เลย
เข้ามาช่วย
สงสารเขาก็เลยมาเข้ามาช่วยเหลือ
เบื้องต้นนะเจ้าเนาะ
ด้วยการ เบื้องต้นด้วยการประสานทั้งพัฒนาสังคมนะครับหลายๆ ที่มาช่วยดูแลเพื่อ ประกาศเบื้องต้น เปิดก็ต้องเข้าประชุมก่อนประชุมแล้วก็กว่าจะได้เงินแต่เวลาเมินนะครับอาจจะวันที่20กว่าถึงสิ้นเดือนพฤษภาเลยก็เลยผมก็ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลที่นี่ผมก็อยากเห็นช่วยประเทาเพื่อปี ประคองและก็
และครอบครัว
สมาชิก
จ้ะ
ในครอบครัว เพื่อเปิดแจ้งเงินไปก่อน 2,000 บาทครับในการบรรเทาการ ใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเปิ้นมีอะหยังก็อู้กับเปิ้น มีหยังผมก็จะเข้ามาหา จะมาช่วยเหลือเขาครับ เมื่อการเบื้องต้นก็ถามว่า เออ ปี้ขับอะหยังมาหนักขนาดนั้น เป๋นจะใดพ่อง เปิ้นก็บอกว่ากาบ้านเปิ้นก็ขาดส่งไป 5 เดือน ค่าใช้จ่ายเปิ้นก็เยอะนะครับ เปิ้นบ่มีทางเลือก เปิ้นก็เลยอยากจะขายไตครับ ก็รู้สึกว่าสงสารเขา
เจ้า
ผมก็เลยมาช่วยเหลือครับผม แล้วก็ประสานหน่วยงานต่างๆ เข้ามาช่วยเหลือครับ
ขอบคุณเจ้า